บทที ab, herman, ่สิบสามาหุมหาตาคาหมสาหัสามาตินมีคาสาวิธันตังเพียงโมขาลังอุทิตะโพลาสาเซรามารังคาณาติจามาวิทินาชิตาวงเงินโดกัมปูจซาพวะติเตยเชยมังคารานิมาลาติโลกัอาริโยชุตะสัพทะลุรัตตุงโพลังปะนาดาวะจามัขคะมะ สัดทะยักขังทันทีสุทันประวัติวิทินาชิตาวานิโยตันเตจสาภะวัติถุเปยเชยมังคลานินาลาคิลิงคระชาวรังอภิมัตตปุตังวัดกุจจักกะมัสศักิมีวัดสุทารันตังเมตันทิเสกวิทินาชิตะวานิโยตันเตจสาภะวัติถุเปยเชยมังคลานิปุชิตขัดทะมาติหัตถะอุทะนันตัง สังตะขะตะมโนชิกะวะมณนโยตันเตจะสาภพาะว่าถกเตชะยะมังคลานิกัตตวะนาคะทะมุทะลาอักติวะคับทิเมยญาจินจายะทุกขะวะจะนามนะจุนจายะมะเฉสันเตนะโสมะวิทยาชิตะวะมินโตตันเตชะสาภพาะว่าถกเตชะยะมังคลานิสัจจังวิหายะ กิสัจกะวาทักยโตวาทาติโรตุปะมะหาคติอนลภูตังปัญญาปัทีปะชาฮิโตชิตตัวามนิโตกันเป็ิเจษะเอาไม่หยุดแต่ชะมังคลาเนพ่ยงานโตปัญญาท้าผู้ชักที่ทางไม่อปูเติดตัวแต่ชะมังคลา ชาเคนาสุขสนนัสตะหัตถางแมนงวิสุีช่วิดิทิภพักกาพิการนางยา,งา,านาชเคนาวิทินาสิกะวามิเนโตันโตชสาภวะโเปเชยัมมังคลาเอตาติพุทธาชยัมมังคลักิตาขาโยว,วาสนทิกาขิน,นีสระเตวะกา,านตัววานาเมนะพรุธานิสิสัทธากวนิโมทังคุตังอทิตทเมือญาโรสตัโย โกนาโติตายศพตาเิเลตวาปามีสััปโตสัมโติมุตมะมังเตนะสัจวัชเชะโตติเตชยมังคลางเชยันตโพทิยามูเรศกยานันทิวัฒนนเอวังตะวังวิชโยหยชยสุชยมังคะเลอัตติลาจกปัลลังเอสีเสประดับิทะเลอัิเสเกสะพทธานังราคปัตโตปโมทัติชนััดตางมนัช ปาตังสุทรี่ตางูกมะโนสมุทรโตจากสุิตทางกรางจารีโสัทกินังกายกรรมมังวาจากมังถัทกินังัทกินางน้งกรรมังตะเลียตีเตปัทกินาถัทกินายนิจตะวายนะรันธนปัเทปะทกนเมตวัตุสัพมันทะรังรักขันตุสัพเทวะสัพทะธรรมสัพทิทานข่าวนนะสัาทิีตะวันตะเตเพราว่า สันตุสกัเตวตาสักพสังคานุภาเวนะสัทสุกีว่าก่อนตรดไปบทที่14ถึงบทที่16